สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำให้ผมในเกมนะคะ ยาวนะคะทุกคนแบบว่าอย่างเช่นเราอะในเกมเนี่ยชอบที่สุดก็คือทรงนี้นะ แบบทรงที่มีโบข้างหลังอะคือเราชอบทรงนี้มากๆทรงของผู้หญิงอะแล้วทีเนี้ยเราแบบอยากจะให้ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบอยากเพราะว่าชอบไว้ผมยาวอะไรเงี้ยอยากให้ผมยาวๆ หรือว่าอยากให้ผมที่แบบในเกมอะให้มันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยแต่ว่ามันไม่ยาวพออะไรเงี้ยเราก็มีวิธีทำให้ผมยาวขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือทำง่ายแล้วก็ทำไวมากๆเลยนะคะ ให้เรากดไปที่เมนู และกดไปที่แถบอันแรกเลยนะคะ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ถ้าของใครติ๊กถูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดนะคะทุกคน แต่ถ้าของใครยังไม่ติ๊กถูกก็ติ๊กถูกลงไปในช่องสีขาวอันนี้เลยนะคะ อ่ะ ติ๊กถูกเสร็จก็กดกากบาทออกค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรากดเข้าเมนูอีกรอบ และกดไปที่ Item Edit และมาที่ไอเทมด้านล่าง แล้วก็มาที่คำว่า Head ด้านบนนะคะ อ่ะ พอเรามาคำว่า Head ด้านบนเสร็จให้เรากดคำว่า All นะคะ All ในช่องสีม่วงๆนะคะทุกคน แล้วก็กดเข้าไปเลย พอเรากดคำว่า All ในช่อง พอเรากดคำว่า All ในช่องสีม่วงเสร็จนะ ก็เป็นติ๊กถูก แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็กดช่องสีเหลืองนะคะ ที่เป็นเล็กๆ เป็นปุ่มสีเหลืองเนาะ กดเข้าไป หลังจากนั้นเดี๋ยวเราหันหลังนะ จะได้เห็นผมชัดๆ แล้วก็กดคำว่า Z บวกนะคะ จะทำให้ผมเนี่ยยาวขึ้นนะคะทุกคน ถ้ามันช้าเกินก็กดคูณ 5 ไปเลยจะได้แบบไวๆนะทุกคน อยากไว้ยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะ แต่ของเราก็จะเป็นประมาณแบบ ประมาณเท่านี้เนาะ ประมาณแบบถึงเอวแล้วกัน ประมาณนี้ พอเราได้เสร็จนะ คือมันยังไม่เสร็จเท่านี้ ถ้าทุกคนเห็นหน้าเราคือแบบมันจะไม่ใช่เลยอะ ถ้าทุกคนแบบเห็นข้างหน้า อันนี้คือข้างหลังนะ ตัดภาพมาที่ด้านหน้าปุ๊บ คือหัวจะโนนมาอย่างนี้เลย แต่เรามีวิธีแก้ค่ะ ก็คือให้เรากดมาที่คำว่าเมนูด้านบนนะคะ เราจะเอาติ๊กถูกออกนะทุกคน กดเมนูแล้วก็กดอันแรกเหมือนเดิมเลย และทำการเอาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ช่องสีขาวเอาออกไปค่ะ คราวนี้ก็คือเอาออกแล้วนะ ตอนแรกเอาติ๊กถูก แต่ตอนนี้เอาติ๊กถูกออก แล้วก็กดกากบาท ให้เราเนี่ยไปหาที่ที่มันแบบเปลี่ยนชุดได้นะ ที่เป็นสีชมพูอะ แต่ไม่ใช่ในห้องน้ำเด้อ เราจะเอานี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดอะไรก็ได้เลย อยากได้ชุดอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะทุกคน ดังนั้นเราจะเอาชุดนี้ เห็นไหมทุกคนคือผมเนี่ยก็จะทำการแบบ เปลี่ยนใหม่ให้ผมมันยาวขึ้นนะคะ เห็นไหมก็จะยาวแบบนี้เลย ทุกคนแต่เราลืมบอกนะว่า คือโบของเราเนี่ยสังเกตดีๆนะโบในเกมอ่ะมันจะเป็นสีแบบชมพูออกเข้มๆแต่อันนี้ชมพูอ่อน ก็คือช่องเราก็ทำการสอนไปแล้วนะคะ ก็คือการสอนเปลี่ยนโบ สอนเปลี่ยนสีโบในเกมนะคะ ก็คือเราสอนไปแล้วนะ ก็ไปดูในช่องเราได้เลยนะคะทุกคน แต่ใครที่หาไม่เจอเราจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราปักหมุนไว้ให้นะคะทุกคน ปักหมุนหรือปักหมุนนะไอ้ปักหมุน เราพูดผิด สำหรับทรงที่2ก็คือทรงผมลอนแบบนี้นะ ก็ทำใช้วิธีแรกเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ทรงผมลอนเนี่ยจะทำได้ไหมหน้าตาออกมาเป็นยังไงสวยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ติ๊กถูกเหมือนขั้นตอนแรกทุกอย่างเลยค่ะ เห็นไหมคือการที่เรากดติ๊กถูกเนี่ยมันจะทำให้ผมเราอะขยับได้ เคยสังเกตไหมเวลาเราปล่อยผมแล้วเราแบบเวลาเราไปเดินไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะขยับแบบปลิวอะผมจะปลิวเห็นไหมถ้าเราติ๊กถูกปุ๊บผมก็จะปลิวแต่ถ้าเราไม่ติ๊กถูกเนี่ย ผมก็คือจะอยู่กับที่เลยแบบผมแข็งไปเลยอะ นี่แล้วก็ ทำให้ผมเหมือนเดิมเอ้ยทำให้ผมมันยาวๆนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็เอาติ๊กถูกออกนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อคือแบบอยากจะใช้ชุดเดิมก็ได้หรือว่าเปลี่ยนชุดก็ได้นะคะแล้วแต่ เห็นไหมทุกคนก็คือก็จะเป็นแบบผมยาวหน้าตาประมาณนี้นะคือเราว่าข้างหน้าเนี่ยดูได้อยู่แต่ว่าเราว่าข้างหลังนี่แปลกๆเนาะว่าไหม อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะใครอาจจะคิดว่าแบบมันสวยดีอะไรอย่างนี้แต่เราคิดว่าแบบข้างหลังมันแปลกๆอะแต่ข้างหน้าก็ดูได้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะ คือทรงผมพวกนี้อ่ะ มันที่จริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้ใช้แค่ผมยาวกับผมผูกโบนะคือในช่องเรามันจะมีอัดคลิปหนึ่งที่เราสอนอยู่แบบมันจะเป็นทรงผมยาวๆแล้วก็ไว้หน้าม้า คือทรงนั้นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่ลองทำทรงอื่นแล้วมันทำได้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะทุกคน แต่เราน่าจะแบบเราว่าทรงอื่นนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะใครที่อยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และก็กดติดตามให้แป้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ